สนุกก็ตอนบีบครีมเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมาก หน้าตาดีด้วย ไปซื้อเขาคงแพงแต่ว่าทำเองง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับแซนด์วิชครีมไข่ สูตรทำง่าย วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ มีแค่ไข่กับขนมปัง ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้ขนมปังแผ่นแบบนี้ค่ะ นำขนมปังแผ่นนะคะ ใช้ เขียงแบบนี้ทับลงไปให้ขนมปังเนี่ยเขาแบนลงไปหน่อยนะคะ ทับจนขนมปังแบนแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาเนยเนี่ยมาทา ถ้าใครไม่ชอบเนยไม่ต้องทาก็ได้นะคะ แต่ทาเพิ่มความหอมมันค่ะ เราก็ทาเนยให้ทั่วแผ่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเอาไม้จิ้มฟัน เราจะพับขนมปังทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย เสียบเอาไว้ให้เขาอยู่เป็นทรงเลยค่ะ เสียบสักประมาณ2ฝั่งแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่เป็นทรงสามเหลี่ยม สูตรนี้เจ๊ปันใช้ไข่ไก่นะคะ นำไข่ไก่ไปต้มให้สุกแบบนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วนำไข่นะคะ มาปรุงรส ง่ายๆเลย เราจะเอาส่วนของ ไข่แดงออกมานะคะ ควักแต่ไข่แดงออกมาก่อนนะคะ ตักไข่แดงออกมาเลย อยากทานกี่ใบก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็บีบน้ำมายองเนสใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมัสตาร์ดนะคะ ใส่มัสตาร์ดตามชอบเลย เสร็จแล้วใช้ส้อม ยีให้เนื้อไข่กับเครื่องปรุงน้ำมายองเนสมัสตาร์ดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็จะได้เป็นครีมไข่ที่น่าทานมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะเอาในส่วนของไข่ขาวเนี่ยมาหั่นนะคะเราก็จะนำไข่ขาวมาหั่นไม่ได้ทิ้งนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และนำไข่ขาวที่ได้ใส่ลงไปเลยค่ะ รับรองว่ารสชาติสุดยอดเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วหาถุงแกงแบบนี้นะคะ เราจะเอาช้อนตัก ครีมไข่ของเราใส่ลงไปในถุงแกงเลยค่ะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ เจ๊ปานใช้ไข่4ฟองนะคะ เราก็ หาหนังยาง มามัดปากถุงเลย ใช้สำหรับทำเป็นไส้ครีม นำขนมปังที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มาอบในหม้อทอด เตาอบก็ได้นะคะ วางลงไปเลยค่ะ แล้วใช้เวลาอบ ประมาณ 5 นาที ความร้อนอยู่ที่ 120 องศา แป๊บเดียวนะคะ ก็ได้ขนมปังที่แข็งเป็นทรงแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้เขาแข็งเป็นทรงละ สวยงามน่ากินแล้วค่ะ แกะไม้จิ้มฟันออกนะคะ ทีนี้ขนมปังก็จะอยู่ทรงเลยค่ะ และนำครีมไข่ที่ได้นะคะ เราจะใช้ก้นของถุงเนี่ย ตัดออกนะคะ ประมาณนี้ ตัดให้เลยนะคะ แล้วบีบครีมไข่ ใส่ลงไปในขนมปังเลยค่ะ ทำทานเองนะคะเพื่อนๆ ไส้จุกๆไปเลย โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบพริกไทยเหยาะพริกไทยหน่อยนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็เหยาะให้ดูน่าทานขึ้น โรยผักเพิ่มความสวยงามสีสันนะคะ จะเป็นผักชีหรือว่าจะเป็นต้นหอมก็ได้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยค่ะว่าชิ้นเดียวนี้จุกเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อไข่เราแน่นมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ใช้ได้มากๆเลยค่ะ อร่อยครีมไข่ ซอสที่เราใส่ มายองเนส แล้วก็มัสตาร์ด เนยที่เราทาขนมปังอร่อยมากๆเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานแซนด์วิชครีมไข่สูตรทำง่ายก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ